มามาออกกำลังกาย นี่คือชีวิตแม่บ้านนะคะแม่บ้านเขมร เออตื่นมาก็ต้องมาออกเอ่อทำความสะอาดบ้าน ทำโกนหนวดไปด้วย <laughs> ฆ่าเวลา เพราะว่าทำงานบ้านเสร็จก็ต้องไปทำงานประจำนะคะอืม แล้วก็ออกกำลังกายนิดนิดหน่อยไปเรียบร้อยแล้วอืม อันนี้แหละชีวิตใครบอกว่าอยู่เมืองนอกชีวิตมันดีดูซิ น่าสงสารมากๆเลยอ่ะเออ เอางานไม่เนาะ ทั้งทำ มือนี้ไม่ว่างเลยต้องได้ทำ ต้องให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกทุกทุกด้านเลยทุกข้างทั้งมือข้างซ้ายข้างขวา น่าสงสารมากๆเลย บ้าไหม